สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับเพจปั๊มลม12 โวลต์นะครับวันนี้ลูกค้าหิ้วของมา ก็ ทำการติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อย ลูกค้าขอเป็น แบบว่าสวิตช์ตรงรุ่นนะครับก็เป็นกดติดกดดับ อันนี้ก็ระบบปั๊มติดไว้กับ ต่อเข้ากับสวิตช์กุญแจนะครับ ถ้าไม่เปิดสวิตช์กุญแจหรือไม่ดันสวิตช์กุญแจอย่างนี้ก็คือจะไม่ทำงานนะครับ ต้องดันก่อนแก๊กหนึ่ง ครับ ปั๊มลมสวิตช์ปั๊มลมก็จะทำงานได้นะครับไฟจะขึ้น ยังไม่ทำงานนะครับถ้าเรายังไม่กดเข้าไป เรากดเข้าไป ปึ๊บนี่ทำงานแล้ว ปั๊มลมที่เป็นระบบออโต้นะครับเดี๋ยวทำการสตาร์ทรถก่อน นะครับผมเดี๋ยวลองใหม่ ติดละ ก็ลูกค้าหิ้วแต่หิ้วของมานะครับ ก็ทำการตั้งเสียงใหม่นิดนึงลูกค้า มือบอลครับ ลูกค้ามือบอลครับก็ซนไปนิดนึงก็ไปเล่นตั้งแต่ทะลวนเลย ก็ทำการตั้งให้ใหม่แต่ว่ายังตั้งมากไม่ได้ครับก็อยู่หน้าร้านนะครับ นี่นะครับ อันนี้เราเปิดปั๊มไว้นะครับถ้าเราปิดกุญแจ
เก็บไว้นี่ด้วย นี่ไง
ถ้าเราปิดกุญแจถ้าเราดับกุญแจหมดเลย ปึ๊บ ถอดกุญแจออกก็จะตัดเลยนะครับแต่ถ้าเราเสียบไปปุ๊บ ดันแก๊กนึง ก็จะทำงานนะครับนี่ สำหรับการลืมปิดสวิตช์นะครับเข้าสวิตช์กุญแจ ถ้าสายลมกำลังขับรถอยู่สายลมแตกเราสามารถปิดตรงนี้ได้ ปิดเลย งานนี้เป็นระบบออโต้นะครับ ผิดด้าน อันนู้นขึ้น สตาร์ทรถก่อน เป็นระบบออโต้นะครับ อะไรเขาสนอะไรเนี้ย โอเคนะครับ ก็เป็นระบบออโต้เลยฟังเสียงสองทีนะครับ แล้วฟังเสียง เดี๋ยวรอลมเยอะก่อนนะครับ เดี๋ยวรอลมตัดก่อนเป็นระบบออโต้นะครับรุ่นนี้ตัวนี้ ตัดแล้ว โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมถ้า หิ้วของมาเราก็รับทำนะครับ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ